โมเมธนัชชาสุขสดเตรียมต่อสัญญากับลีกเกาหลีใต้เป็นฤดูกาลที่ 3 ในปี 2025-2026 ค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านก็เสียดายนะคะ เพราะว่าในฤดูกาลเนี้ยก่อนที่โมเมจะมาลุยลีกเกาหลีใต้เนี่ยโมเมก็ได้ไปลุยยุโรปทางฝั่งโรมาเนียมาแล้ว และถ้าฤดูกาลนี้โมเมไม่ต่อสัญญากับลีกเกาหลีใต้ทางฝั่งยุโรปก็อาจจะติดต่อโมเมธนัชชาสุขสดมาอีกก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเคารพการตัดสินใจของโมเมธนัชชาสุขสดนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกเมินมาในฤดูกาลนี้ในช่วงต้นแต่ด้วยเม็ดเงินด้วยสภาพแวดล้อมที่โมเมคุ้นเคยคุ้นชินกับลีกเกาหลีใต้แล้วก็มีแนวโน้มสูงค่ะ ว่าโมเมจะต่อสัญญากับลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ก็ดูสิคะขนาดมาเกาหลีใต้ช่วงกลางคันนะคะ ผลงานทั้งหมดสถิติณเวลานี้เนี่ยโมเมธนัชชาสุขสดยังทำได้มากกว่าฤดูกาลที่แล้วที่มาตั้งแต่ต้นซะอีกและผลงานของไฮพาสก็น่าทึ่งมากๆหลังจากที่โมเมกลับมาช่วยทีมแฟนๆคิดเห็นอย่างไรคะโมเมควรต่อลีกเกาหลีใต้เหมือนเดิมหรือไม่โอ้โหลีกเกาหลีใต้แต่ละปีมีลุ้นนะคะ อยู่เท่ากับเหมือนโดนเชือดนิดนึงเลยค่ะ ลืมบอกนะคะ วันนี้เป็นนัดสุดท้ายของโมเมธนัชชาสุขสดพุธที่ 19 มีนาคม 2568 นะคะ ทางไฮพาสจะเจอกับเรสปาของทางฝั่งเมกาวตีค่ะ เป็นกำลังใจให้โมเมในนัดสุดท้ายลีกเกาหลีใต้ด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นนัดสุดท้ายของการเล่นในลีกเกาหลีใต้หรือไม่อ่ะรอลุ้นกันค่ะ